มื้อนี้ยายรามาเล่นทุ่งนา
มีดนี่หยัง
มาเล่นทุ่งนาโอ้ยพ่อใหญ่หลวยรถพ่อใหญ่หลวยโอ้รถดีๆเฮ็ดไปทั่วเด็ด อุ้ย น้ำหมดแล้วเนาะ พี่น้องคะมื้อนี้ยายรามาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ เบิ่งกกซ้ำสากกใหญ่ใหญ่อุ้ย อื้อเสียงฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องเปียง เบิ่งกกซ้ำสาใหญ่หน้ายายราใหญ่อีหลี พุ่นน่ะ คุ้มปกคุ้มไป มื้อนี้ว่าสิมางมหอยว่าซั่นซะเด้ จักสิได้หอยบ่
คือคือหวดแต่เนาะ
แต่ว่ามาเจียเข้าหมาก่อนซั่นดอกเดี๋ยวโตนซาด เดี๋ยวโตนซาด นั่นน่ะเอากินกินกิน
ก็ตั้งเลยตั้งพับปากลงพับปากคนลง
มักดำอีด่างน้อยบ่ได้กินเด้น่ะ
เตี้ยเตี้ยว่าพี่เตี้ย
โอ้อีเตี้ยเตี้ยมาแม่เตี้ย อีเตี้ย
ไอ้หมาตัวดำๆนี่เป็นตาไหน
อีเตี้ย
ไปไป เตี้ยเตี้ยไม่แม่เตี้ย
อีเตี้ย เตี้ยมาเตี้ยเอาออกมาไกลๆมันค่อยสินั่น ไปหาพ่อใหญ่หลวยพ่อใหญ่หลวยโอ้ทาน พี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจทานมา สอบละร้อยห้าสิบทาน น้องชายเผาเองโอ้เป็นตอนเดือดตุน เราอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าผู้เดียวเด้นี่ น้องชายข่อยก็ได้ นี่เถียงหน้าเราก็ซ้ำเฮียนหน่อย พุ่นนั่งข้อหม้ออยู่พุ่น นั่งเป๊กเหล้าหรือนั่งกินน้ำเนาะเนาะ คอกควายเนาะ กองเฟียงเรา เฟียงสิหมดแล้วนี่โอ้จักสิอันฮอดนั่นบ่ แล้วเอาฝุ่นใส่หน้า ฝุ่นใส่หน้า นี่ล่ะหน้าตรงเดินบักไงเจ็ดไร่ กกผักกฐิน ป๊าดกกผักกฐินถ้าข่อยน้อยๆอยู่นี่ว่าทัน ว่าทันได้นี่นี่กกอัน กกบักอันนั้น บักลิ้นไม้กกนี่บ่ตายเป็นจ้าเสียแต่ข่อยน้อยๆจนข่อยเฒ่าซ่ามัน เถียงหน้าน้อยค่อยนั่งน้องชายข่อย บรรยากาศดีมื้อนี้ให้ฝนตกนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยฮ้อนแฮงหลาย เมืองกกซ้ำสากกนี่ข่อยสะอ่อนแฮงแต่กี้กกน้อยๆข่อยว่าอันสิหักทิ่ม ว่าอันสิหักทิ่มเบิ่งพุ่น บรรยากาศ ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าบ่ มันบดซื่อๆถ้าบ่บดนี่แดดคักแดดแน่พี่น้อง ดอกซ้ำสา หมากมันโลนกับพ่อกล้วยพ่องัวได้กินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตุ๊กข่อยสิไปเก็บบักหอย เดี๋ยวเข้ามาอยู่เก็บบักหอย เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออู้ยบรรยากาศดีแฮงคักสักอยู่ตรงไหนตรงหน้า เดี๋ยว พากันสิไปแล้วนี่ สิไปงมบักหอยว่าซั่นจักสิได้ส่ำใด เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
มันบอกมันบอกว่ามาเอาไม้เด้อ
เดี๋ยวสิถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง
มาเอาไม้ไปดังไฟแต่ว่าเบิ่งก่อนมัน
เอาเอามีดมีดผู้ใดนี่
เรียกเฮาเอามา
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยไปเก็บบักหอยกันเด้อเดี๋ยวค่อยสิถ่ายเบิ่งใหม่
ปากมัน